วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเมืองคง พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วจ้า
โอมเทวา มหาเทวา มหิทธิกา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เหล่าเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ซึ่งสถิตณเบื้องอากาศ ในน้ำและบนบก ทั้งครุฑาพญานาค จงมาประชุมพร้อมกันณเบื้องหน้า เพื่อถวายพระพรชัยรัตนารีศรีจักรีวงศ์องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอจงสุขเกษมสำราญ ตามหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้วอนวานด้วยเทิน
ชาชาเจ้าพญาหงเอ๋ยปีกอ่อนร่อนลมอยู่ในดงลำไยเอ้ยปีกเจ้าอ่อนทะเลทะเลลงเอ๋ยชาเอ๋ยเจ้าพญาหงเอ๋ยดงไหนเอ๋ยลำไย ดงไหนเอ๋ยลำไย 10 นิ้วพนมก้มกราบสวัสดี10 นิ้วพนมก้มกราบสวัสดีแขกที่มาที่นี่มากนาหลากหลายดงไหนเอ่ยลำไยดงไหนเอ่ยลำไย ท่านที่จะกล่าวถึงทรงบุญบารมีท่านที่จะกล่าวถึงทรงบุญบารมีเชี่ยวชาญการดนตรียอดแห่งกวีไทยเทิดพระเกียรติพระกนิษฐาผู้ทรงเป็นชัดฟ้าของปวงชนชาวไทยดงไหนเอ่ยลำไย ดงไหนเอ่ยลำไยเจ้าฟ้าของไทยเอ่ย ภาพหนึ่งที่ซึ้งตรึงดวงใจ ประชาเธอไทยในพระบารมีพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐา เจ้าฟ้าผู้สูงส่งจักรีราชวงศ์ทรงเป็นมิ่งขวัญ ประชา องค์ นารีศรี ผาไทยก้องลา ด้วย พระ ปรีชามหาศาลทรงดำเนินตามรอยพระบาท ประพาสถิ่นไทยในพื้นธานิน สนองพระคุณผู้มี จักรีผู้บดินทร์ ปัดทุกปวงภัยสูญสิ้นด้วยพระทัยเมตตา พ้องไทยเชิดชูด้วยทรงปรีชาเชี่ยวชาญภาษา พระบุญญาเรื่องฤดิน ประชาแซ่สององค์วิสิตศิลปิน ทั่วโลกยนยินยกย่องพระนามเกริกเกรียงไกร ทรง เป็นขวัญใจ ไทยชาติเหล่า ราชจงรักสมัครสมานทรงเป็นร่มโพ ตระหง่าน แผ่เกินกิ่งใบปกค้างแดนดินสืบสานการดนตรี กวีสีศิลป์ เป็นแรงให้ศิลปินชโลมทั่วทิศชื่นสรา
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ยังความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่พสกนิกรชาวไทยทั่วลาเหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ทองแก่ปวงชนชาวไทยตลอดไปทรงพระเจริญ
ขอ องค์พระเทพของปวงชาวไทยปลอดโรคปลอดภัยให้มีพระชนยืนนานอยู่เป็นฉัตรฟ้า คุ้มชีวาชั่วการด้วยบุญพระบริบาลทรงเป็นดวงแก้วแห่งธานี เรา ชาวไทยล้อมรวมดวงจิต เชิดบูชิต องค์ราชกุมารีเชิญเทวันเทพไทยทุกที่บารมีแห่งองค์สยามเทวาประทานพระพรประเสริฐเลิศในใต้ฟ้า ให้องค์ขวัญใจประชาขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ
โอม วงลูกทุ่งเมืองคงสพมโคราชเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเป็นลานยาโดยตรงท่านผอ.วีรชนเทนอิสระผู้ที่คอยนำพาสืบสานตำนานวงควบคุมการซ้อมคู่ป้าทวีพินกลางได้ดำเนินแนว ทางไปตามจุดประสงค์ใช่ชายใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ชายใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ยาใช่ชาย ที่ได้มาวันนี้ก็ดีใจหลายหลายเดอะมอลล์โคราชจัดให้งานใหญ่ประจำปีร่วมกับเทศบาลนครราชสีมาให้โอกาสเรามาแสดงบนเวทีงานเยาวชนไทยใจลูกทุ่งครั้งที่3ส่งเสริมวัฒนธรรมทางด้านการดนตรีต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านขออย่าโมบันดาลให้มีแต่ความโชคดี ใช่ชายใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ชายใช่ชายใช่ยาใช่ชายใช่ยาใช่ชาย บทเพลงต่อไปขอให้รวยขอให้รวยต้นฉบับคนสวย พุ่มพวงดวงจันทร์คำร้องทำนองคู่เราบุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขานักประพันธ์ถ่ายทอดความสุขน้องไข่มุกถาปณีแดนเซอร์นักดนตรีก็หน้าตาดีคันขอเสียงปรบมือ ดังๆจะได้ไหม ขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งจะได้ไหมจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เมืองคงนานๆใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ยาใช่ใช่ใช่ยาใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ยาใช่ใช่ใช่ยาพี่ชายเอ๋ยเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีแล้วขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สิสวยใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโยกให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปีและขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยด้วยปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มคันไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองขาวติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีแล้วขอให้รวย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  ช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเมืองคง ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้จัดงานเยาวชนไทยใจลูกทุ่งครั้งที่ 3 ขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และกำลังใจจากผู้ชมทุกๆท่านที่เชียร์พวกเราเสมอมา สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หยุดเวลา 23 นาที
หยุดเวลา
32 วินาที กับโรงเรียนเมืองคง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ